เฮ้ย <Hey, S 2> พวกมึงจะไงไหนว่ามาหล่อมากแกผู้ชายอะไรจะเละท่อขนาดนี้หล่อเท่ผู้ชายอะไรจะเพอร์เฟกขนาดนี้วะกูนึกว่าเทวดาลงมาเกิดมึงหยุดเพลิดเพลิไข่สัตสัอ่ะอ่ะแล้วไหนวันนี้เขาพามึงไปไหนมาได้ไปนั่งรถเล่นกับเขาด้วยมึงเอาดีดีอย่าจกตานะรถเขาสวยมากแอร์ก็เย็นมากแต่ กูไม่หนาวเลยอะทำไมวะกูรู้สึกอบอุ่นเวลาได้ใกล้เขาอมมือโอ้ลำใหญ่ดอกแล้วไหนฟีอบอุ่นมันเป็นยังไงบอกมาสินุ่มมากแกมเขาหรอ,บอกบอย่าแกใจเย็นๆนะใจะใหญ่มากด้วยนะมีอยู่ตรงนึงที่รถเทคองกูไปโดนเต็มๆเลย,ยแกโอ้หมาถึงเกียร์รถแหละเกียร์สิคิดไรเนี่ย โอ้ยพิดหวังอะแต่ก็ขอให้สมหวังในความรักแล้วกันนะคะเดี๋ยวพวกกูอะ่ะรอ,อดูเลยกูว่าเขารักกูแน่เลยกูโดน,นเอาไปใช้ตลอดเลยแกคิดไปเองไปะคะซสสแล้วมึงมั่นใจแล้วเหรอ กูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นตเลยค่ะเออจะคอยดูนี่ี่ดอกเดี๋ยวไม่ใช่มาลองให้กับพวกกูอีกนะไม่มีวันนั้นค่ะถ้าลองให้มาเดี๋ยวกูด่าให้พวกมึงกูว่าวันนี้กูโดนใช้อีกแน่เลยว่าทําไมวะเพราะทุกครั้งที่กูเพิ่งถูกพับเก็บกูจะโดนใช้ตลอดเลยยั่วยังละมึงนั่นไงพูดถึงก็มาเลยเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะัซีส กูต้องไปก่อนละถ้าเขาไม่ใช่มึงกูจะขำให้สิงเบื่อความมันสุดบีบบายพวกมึง <c oughs> เป็นไงล่ะสุดท้ายฉันก็เป็นนัมเบอร์วันมึงมันก็แค่ตัวสำรองล่ะไม่จริงอะอีควายโงม่มาตั้งนานน่าสมเพชมากเลยเมิง <c oughs> งไงละมึงมันน่าด่าไหมคะทำไมมันเป็นแบบนี้อะพวกมึงมึงก็น่าจะดูให้มั่นใจก่อนนะก่อนจะไปให้ใจใครเขาวอะช่างมันมึงถือว่าเป็นบทเรียนละกันอืมแล้วมึงก็หยุดลองได้แล้วถือว่ายังมีพวกกูโอ้ยปล่อยเชียนั่นไปนเถอะชีวิตมึงดีอยู่แล้วเว้ยขอบคุณพวกมึงมากนะที่อยู่ข้างกูเสมออะ